สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Sasirat YASUNGNOEN เลขนิสิต หกห้าหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์เก้าสามหก มาจากคณะวิทยาศาสตร์ โดยวันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับผู้นำการเกษตรที่ตัวดิฉันชื่นชอบค่ะ โดยการนำเสนอนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตรค่ะ โดยความหมายของผู้นำนะคะ ผู้นำคือบุคคลหรือกลุ่มคนที่มีความสามารถในการแนะนำ ปฏิบัติการ หรือนำทางผู้อื่นในทางที่ดีและเหมาะสม ซึ่งมักจะมีผลกระทบต่อความสำเร็จและพัฒนาการขององค์กรหรือกลุ่มคน โดยบทบาทของผู้นำนะคะ สามารถเป็นได้หลากหลายตามบริบทและสภาพแวดล้อมต่างๆ ไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งสูงหรืออำนาจในองค์กร แต่อาจจะเกิดขึ้นในระดับต่างๆในชุมชนหรือที่ทำงาน ตามบริบทและสถานการณ์ต่างๆ อีกด้วยค่ะ โดยคุณลักษณะของผู้นำนะคะ จะมีหลักๆ คือ หนึ่ง มีความมุ่งมั่น สอง มีความเชี่ยวชาญ สาม มีทักษะในการสื่อสาร สี่ มีความเป็นผู้นำ ห้า มีความอดทน หก มีความเป็นระบบ และ เจ็ด มีความเป็นศักยภาพค่ะ ซึ่งบุคคลที่ดิฉันจะนำมาเสนอในวันนี้นะคะ คือนายสุพจน์ สิงโตศรี โดยมีประวัติดังนี้ค่ะ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี การศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส สาขาเกษตรกรรม สถาบันวิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยี ราชบุรี โดยมีสถานภาพคือสมรสแล้ว ที่อยู่ปัจจุบันนะคะ คือบ้านเลขที่ เก้าสิบห้าทับหนึ่ง บ้านหนองมะตูม หมู่ที่ เก้า ตำบลหนองแร่ อำเภอเมือง ราชบุรี จังหวัดราชบุรี เลขไปรษณีย์ เจ็ดศูนย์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  เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดห้าเจ็ด สามห้าเก้าสาม ซึ่งปัจจุบันนะคะ มีอาชีพเป็นเกษตรกรค่ะ คุณลักษณะส่วนบุคคลของนายสุพจน์ สิงโตศรีนะคะ อดีตเคยเป็นสัตวบาลประจำฟาร์ม และได้ผันตัวออกมาทำฟาร์มหมูหลุมของตัวเอง ด้วยองค์ความรู้ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญ จึงกลายเป็นเกษตรที่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงหมูหลุม โดยใช้แนวทางการเลี้ยงแบบพึ่งพาธรรมชาติ เพื่อลดต้นทุนการผลิต และมีการบริหารจัดการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้สามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้ โดยเริ่มจากขบวนการผลิต การแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ และการบริหารด้านการตลาด ซึ่งสอดคล้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวม หรือ บี ซี จี Model พัฒนาเศรษฐกิจสามมิติ ได้แก่ หนึ่ง เศรษฐกิจชีวภาพ หรือ Bio Economy เป็นการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรชีวภาพอย่างคุ้มค่า ควบคู่กับการรักษาสมดุลสิ่งแวดล้อม โดยการพัฒนาพันธุ์ ผลิตพ่อแม่พันธุ์ ปลอดยา ปฏิชีวนะ ลดต้นทุนการผลิตอาหารโดยการใช้พืชอาหารท้องถิ่น ควบคู่กับการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการฟาร์ม สอง เศรษฐกิจหมุนเวียน หรือ Circular Economy เป็นการคำนึงถึงการนำวัสดุต่างๆ กลับมาใช้ให้มีประโยชน์ได้มากที่สุด เป็นเศรษฐกิจสีเขียว มีการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร สาม Green Economy เป็นการมุ่งเน้นการลดผลกระทบต่อโลกอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อม เป็นฟาร์มที่สามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้ ไม่มีกลิ่น ไม่มีน้ำเสีย เป็นฟาร์มหมูหลุมที่มีขนาดใหญ่ สามารถผลิตหมูหลุมได้ปีละ สองพัน ตัว และผลิตปุ๋ยได้ปีละ หนึ่งพัน ตัน มีส่วนแบ่งการตลาดคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และเป็นศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงหมูหลุม ผลงานสร้างคุณประโยชน์ของนายสุพจน์สิงโตศรีนะคะ เป็นผู้คิดค้นและพัฒนาองค์ความรู้ด้านการผลิต พันธุ์หมูสองสายพันธุ์ถึงสามสายพันธุ์ เพื่อให้ได้หมูที่เลี้ยงง่ายและโตเร็ว แบ่งเป็นสามด้านด้วยกันค่ะ ด้านที่หนึ่ง ด้านอาหารนะคะ เป็นการเน้นพืชจากธรรมชาติ โดยผสมอาหารเอง และใช้จุลินทรีย์ในการเลี้ยง ซึ่งช่วยลดต้นทุนการผลิตถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านต่อไปนะคะ คือด้านการดูแลสุขภาพสัตว์ โดยจะสร้างภูมิต้านทานให้การกินอาหารปลอดสารเคมี พื้นคอกนะคะ จะรองด้วยวัสดุจากธรรมชาติ ใช้น้ำหมักผลไม้และจุลินทรีย์ท้องถิ่นให้สุกรกินเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ และด้านสุดท้ายนะคะ คือด้านการจัดการฟาร์มค่ะ โดย หนึ่ง จะเลี้ยงหมูหลุมโดยใช้น้ำน้อยกว่าฟาร์มปกติ สิบ เท่า สอง ประดิษฐ์เครื่องมืออำนวยความสะดวกในการประกอบอาชีพที่มีต้นทุนต่ำ เช่น เครื่องหั่น สาม ออกแบบและผลิตตู้อบกุนเชียงระบบไฟฟ้าดิจิตอลคอนโทรล ซึ่งสามารถอบได้ครั้งละ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัม สามารถลดการใช้ไฟฟ้าในการใช้ตู้อบปกติถึงร้อยละเก้าสิบ ซึ่งมีการวิจัยร่วมกับสำนักงานพลังงานจังหวัดราชบุรี สี่ แก้ปัญหาชื้นแฉะของคอกที่เกิดจากการกินน้ำ การรั่วของน้ำ โดยปรับวิธีการให้น้ำเป็นอ่างน้ำอยู่นอกคอก ห้า รวบรวมสุกรร่วมกันกับสมาชิกวิสาหกิจชุมชน กลุ่มหมูหลุมอินทรีย์ตำบลหนองแร่ เพื่อส่งชำแหละและเข้าโรงฆ่าที่ได้รับมาตรฐานของกรมปศุสัตว์ แล้วนำมาตัดแต่งเองที่ฟาร์มและส่งจำหน่าย หก มีการเพิ่มมูลค่าสินค้า โดยการแปรรูปเป็นหมูหลุมแดดเดียว หมูหลุมฝอย กุนเชียงหมูหลุม ไส้กรอกหมูหลุม แคบหมูไร้มัน ไส้อั่วหมูหลุม เป็นต้น การขยายผลงานของนายสุพจน์ สิงโตศรี ซึ่งเป็นเกษตรกรผู้ที่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงหมูหลุม ได้จัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงหมูหลุม เป็นแหล่งตัวอย่างศึกษาการวิเคราะห์มาตรฐานของการเลี้ยงหมูด้วยวิถีธรรมชาติของกรมปศุสัตว์ และเป็นผู้ริเริ่มการก่อตั้งการจัดการรวมคนหมูหลุมของประเทศไทย เพื่อแลกเปลี่ยนและส่งเสริมพัฒนาทักษะประสบการณ์วิชาชีพให้ความรู้แก่เกษตรกรและผู้สนใจไม่ต่ำกว่า หกสิบ จังหวัดทั่วประเทศ รวมทั้งได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยองค์กรต่างประเทศ ไปฝึกอบรมการเลี้ยงหมูหลุมยังต่างประเทศ เช่น ลาว พม่า ด้วยองค์ความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ จึงได้รับการคัดเลือกเป็นประธานหมูหลุมแห่งประเทศไทย และเริ่มก่อตั้งกลุ่มต่างๆ ในจังหวัด เพื่อขยายผลการเลี้ยงหมูหลุม เช่น ชมรมหมูหลุมจังหวัดราชบุรี สิบ อำเภอ สามสิบห้าราย เครือข่ายมูลนิธิสุขใจ ด้านการปฏิบัติตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ภายใต้กระบวนการรับรองแบบมีส่วนร่วม หรือ พี จี เอส กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหมูหลุม ตำบลหนองแร่ จำนวน สิบ ราย กลุ่มแปลงใหญ่หมูหลุม จังหวัดราชบุรี จำนวน สามสิบ ราย และขยายผลการเลี้ยงหมูหลุม ครอบคลุม หกสิบ จังหวัดทั่วประเทศ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าฟาร์ม พร้อมทั้งมีการเผยแพร่ผ่านสื่อต่างๆ เช่น สื่อสิ่งพิมพ์ โทรทัศน์ วิทยุ และโซเชียลต่างๆ เช่น YouTube หรือ Facebook ค่ะ และนี่นะคะ คือภาพผลงานที่นายสุพจน์ได้ทำไว้นะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ